ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด หลินเทียนจะไม่ยอมใจอ่อนให้กับคนที่คิดจะสังหารเขาอย่างไม่มีเหตุผล หากเขาต้องการจะฆ่าแล้ว อย่างไรเขาก็จะฆ่าให้จงได้ ในตอนนี้เขายืนอยู่บนยอดเขาสูง ขณะจ้องมองออกไปรอบๆ ก่อนจะพาจระเข้เบญจธาตุและเสือไทสูเดินลึกเข้าไปในป่าของพวกเขาแห่งนี้ ก่อนจะพบกับหุบเขาที่ค่อนข้างเงียบสงบ จึงได้วางข่ายอาคมผนึกปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้ นี่เจ้าคิดจะทำอะไร จระเข้เบญจธาตุได้ถามออกมาด้วยความสงสัย ข้าจะดูดกลืนสมบัติวิเศษ เพื่อช่วยเมล็ดพันธุ์แห่งโลก หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้นพิเศษเป็นอย่างมาก แต่เพื่อจะกระตุ้นให้มันเติบโตได้อย่างรวดเร็วนั้น จำเป็นต้องใช้สมบัติสวรรค์มากมาย และแก่นกำเนิดโกลาหลก็เป็นหนึ่งในนั้น และหลังจากที่เขาได้รับแก่นกำเนิดโกลาหลมาแล้ว เขาจึงได้วางแผนที่จะปรับแต่งมัน เพื่อช่วยเมล็ดพันธุ์แห่งโลกดูดกลืน จากนั้นเขาก็จะเริ่มทำการค้นหาสมบัติอีกอย่าง ภายในดินแดนแห่งโลกผู้สร้างนี้ เมื่อพูดออกไปเช่นนั้น เขาก็ได้โบกมือขวาขึ้น ก่อนที่คริสตัลขนาดเท่ากับกำปั้นจะปรากฏขึ้น พร้อมกับปลดปล่อยคลื่นพลังที่น่าเกรงขาม ในขณะที่มีกลิ่นอายแห่งต้นกำเนิดโกลาหลจางๆ ถูกปลดปล่อยออกมา มันคงจะใช้เวลานานอยู่ พวกเจ้าช่วยคุ้มกันให้ข้าด้วยละกัน เขาได้กล่าวกับจระเข้และเสือไทซู วางใจได้ ย่าย่า จระเข้และเสือไทซูต่างก็ส่งเสียงตอบรับ ก่อนจะขยับร่างกายออกห่างจากหลินเทียน ก่อนจะมองสำรวจรอบๆ เพื่อเป็นผู้คุ้มกันให้กับเขา ในตอนนี้หลินเทียนได้สูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนที่เขาจะหมุนวนเคล็ดวิชาดวงใจสุริยันจนถึงขีดสุด ก่อนจะหลับตาลงอย่างช้าๆ พร้อมกับคลื่นพลังที่ค่อยๆห่อหุ้มแก่นกำเนิดพลังโกลาหล ก่อนจะค่อยๆดูดกลืนพลังดังกล่าวเข้าสู่ร่างกาย เพื่อนำไปหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์แห่งโลกที่อยู่ในแก่นกำเนิดพลังชีวิตของเขา เมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้นมีขนาดเพียงแค่หัวแม่มือ แต่มันกลับถูกล้อมรอบไปด้วยคลื่นแสงจางๆ ที่ให้ความรู้สึกสูงส่งและศักดิ์สิทธิ์ ในขณะที่หลินเทียนค่อยๆใช้พลังหล่อหลอมแก่นกำเนิดโกลาหล และดึงพลังเหล่านั้นเข้าไปหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์แห่งโลกโดยตรง ทันใดนั้นเมล็ดพันธุ์แห่งโลกก็เกิดการสั่นไหว ก่อนที่คลื่นแสงจางๆนั้นจะเริ่มหนาแน่นขึ้น พร้อมกับสัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัว ในขณะที่คลื่นแสงดังกล่าวยังคงล้อมรอบเมล็ดพันธุ์แห่งโลก ซึ่งในเวลาเดียวกันเมล็ดพันธุ์แห่งโลกก็เริ่มขยายตัวขึ้นทีละน้อย แม้ว่าอัตราการเจริญเติบโตจะช้าเป็นอย่างมาก แต่กลิ่นอายที่มันปลดปล่อยออกมากลับแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมๆกับการที่มันดูดกลืนพลังจากแก่นพลังโกลาหล ในขณะที่หลินเทียนหลับตา จิตสัมผัสของเขาก็พุ่งตรงไปที่เมล็ดพันธุ์แห่งโลก และสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของมันอย่างชัดเจน พอเมื่อพลังจากแก่นพลังโกลาหลซึมซาบเข้ามา ก็เหมือนกับเปลือกของแก่นเมล็ดพันธุ์แห่งโลก เริ่มแตกออก และที่ยิ่งไปกว่านั้นในเวลาเดียวกัน เมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งโลกเริ่มขยายตัว กลิ่นอายที่มันปลดปล่อยออกมา ก็เหมือนจะแทรกซึมเข้าสู่ทุกอณูในร่างกายของเขา ในขณะที่ร่างกายของหลินเทียนเริ่มสั่นไหวในทันที พร้อมกับกลิ่นอายที่แข็งแกร่งนี้ เริ่มประสานเข้ากับสัจธรรมต่างๆ ที่เขายากจะเข้าใจ ซึ่งทำให้พวกมันค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น และไหลเวียนไปทั่วทุกส่วนในร่างกายของเขา ก่อนที่เขาจะเริ่มสัมผัสได้ว่า เลือดเนื้อกระดูก และทุกส่วนในร่างกายของเขา จะเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง พร้อมกับเสียงฟ้าร้องจางๆ ที่เริ่มดังก้องอยู่ในแก้วหูของเขา ซึ่งเสียงนี้ก็ทำให้หัวใจของเขาถึงกับเต้นแรง เมล็ดพันธุ์แห่งโลกกำลังเติบโต แม้มันจะยังไม่พัฒนาอย่างแท้จริงในเวลานี้ แต่กลิ่นอายที่มันปลดปล่อยออกมาในตอนนี้ ก็เริ่มช่วยปรับสภาพร่างกายของเขาแล้ว ซึ่งผลที่ได้รับมันก็น่าทึ่งเป็นอย่างมาก เพียงชั่วพริบตา มันก็สามารถทำให้เขาสัมผัสได้ว่า ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าก่อนหน้านี้มาก มันถึงขั้นทำให้เขาชะงักไปชั่วครู่ พร้อมกับความรู้สึกประหลาดใจ หลังจากที่เขาเริ่มดูดกลืนแก่นพลังโกลาหลเข้าสู่เมล็ดพันธุ์แห่งโลก และด้วยเพียงขั้นตอนง่ายๆนี้ มันกลับช่วยเสริมร่างกายของเขาได้อย่างมาก ทันใดนั้น เนื้อตัวของเขาก็เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมกับคลื่นแสงจางๆ ที่ปรากฏขึ้นรอบกายของเขาอย่างหนาแน่น ก่อนที่มันจะทำให้พื้นที่โดยรอบสว่างไสว และที่ยิ่งไปกว่านั้น มันยังไม่จบเพียงแค่นี้ ในช่วงเวลาต่อมา สัจธรรมไร้ชื่อของเขาก็เกิดการสั่นไหวด้วยตัวของมันเอง ก่อนที่เศษเสี้ยวสัจธรรมดังกล่าว จะค่อยๆไหลซึมเข้าสู่เมล็ดพันธุ์แห่งโลก ซึ่งทำให้การเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้น ทั้งรวดเร็วและมั่นคงยิ่งขึ้น ซึ่งภาพเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ทำให้หลินเทียนอดที่จะรู้สึกประหลาดใจอีกครั้งไม่ได้ เพราะสัจธรรมไร้ชื่อนี้กำลังประสานรวมเข้ากับเมล็ดพันธุ์แห่งโลก ซึ่งทำให้การเจริญเติบโตของมันดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เพราะจากมุมนี้ดูเหมือนว่าสัจธรรมไร้ชื่อของเขา มันเหมือนจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งโลกด้วยซ้ำ นี่มัน นั่นจึงทำให้เขารู้สึกตกตะลึง สัจธรรมไร้ชื่อนี้ มันคือสัจธรรมอะไรกันแน่ ในขณะที่สัจธรรมไร้ชื่อกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรง มันก็ยังปลดปล่อยคลื่นพลังดังกล่าว ค่อยๆไหลซึมเข้าสู่เมล็ดพันธุ์แห่งโลก ในชั่วขณะหนึ่ง ความเร็วในการเติบโตของเมล็ดพันธุ์แห่งโลกก็รวดเร็วขึ้น พร้อมกับความเร็วในการเจริญเติบโตที่มากขึ้น ซึ่งในขณะเดียวกัน คลื่นแสงที่ปล่อยออกมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งโลก ก็ไหลซึมเข้าสู่ร่างกายของหลินเทียนอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ซึ่งทำให้ร่างกายของหลินเทียนในตอนนี้ได้แต่สั่นสะท้านอย่างรุนแรง พร้อมกับช่วยขัดเกลาฐานการบ่มเพาะของเขาอย่างรวดเร็ว ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้หลินเทียนทั้งประหลาดใจและดีใจ และหลังจากที่เขาสงบสติได้นั้น เขาก็เริ่มทำการดูดกลืน และขัดเกลาพลังนี้อย่างตั้งใจ ในขณะที่คลื่นแสงที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา ค่อยๆหนาแน่นขึ้น พร้อมกับสัจธรรมไร้ชื่อที่รายล้อมอยู่รอบกายของเขาในเวลานี้ ด้วยเหตุนี้เวลาจึงค่อยๆไหลผ่านไป เพียงพริบตา เวลาก็ผ่านไปแล้วกว่าสามเดือน และในวันนี้คลื่นแสงรอบๆร่างกายของเขาก็พันหนาแน่นเป็นอย่างมาก ในขณะที่สัจธรรมต่างๆที่วนเวียนอยู่รอบกายของเขา ก็เปล่งประกายจนทำให้สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน และหลังจากที่แก่นพลังโกลาหลได้ไหลซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง มันก็ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งโลกจากที่มีขนาดเท่ากับหัวแม่มือ ในตอนนี้มันมีขนาดเท่ากับกำปั้นแล้ว พร้อมกับคลื่นแสงจางๆ และกลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมา ให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งและทรงพลังขึ้นอย่างมาก และในเวลาเดียวกันนี้จู่ๆก็ปรากฏเสียงดังขึ้น และทันใดนั้นท้องฟ้าก็เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมกับวังน้ำวนสีดำขนาดใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้าในพริบตา บุ้ม ท่ามกลางวังน้ำวนสีดำอันมืดมิดนี้ เสียงฟ้าร้องได้สั่นสะเทือนไปทั่วพื้นที่ พร้อมกับสายฟ้าสีชาดที่เลื้อยผ่านไปมาราวกับมังกรสีเลือด แก่นกำเนิดพลังโกลาหลที่เขาได้รับมาก่อนหน้านี้ เขาได้ดูดกลืนมันเพื่อหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์แห่งโลก จนมันเติบโตขึ้นมาในระดับหนึ่ง ในขณะที่เหลียนเทียนเองก็ได้รับผลประโยชน์มากมายจากการนี้ ซึ่งมันก็ทำให้ระดับการบ่มเพาะของเขาทะลวงจากเขตแดนกึ่งเทพสวรรค์เข้าสู่เขตแดนเทพสวรรค์อย่างแท้จริง ในขณะที่เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้าก็ราวกับจะถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆ พร้อมกับความมืดมิดที่แผ่รัศมีปกคลุมไปกว่า หนึ่งหมื่น กิโล พร้อมกับกลิ่นอายทำลายล้างที่ได้กดทับลงมาอย่างทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบรัศมีแห่งนี้ ในขณะที่จระเข้และเสี่ยวไท่สู่ซึ่งกำลังคุ้มกันหลินเทียนอยู่นั้น หลังจากที่พวกเขาได้เห็นภาพดังกล่าว มันก็ทำให้พวกเขาสามารถเดาได้ทันทีว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น กลิ่นอายทำลายล้างนี่มัน ในขณะที่เกล็ดทั่วทั้งตัวของจระเข้เบญจธาตุถึงกับตั้งชันขึ้นอย่างกระทันหัน เพราะมันคือทันสวรรค์ที่กายสังสารวัฏของเจ้าหนูหลินเป็นคนเรียกมา ซึ่งกลิ่นอายทำลายล้างและแรงกดดันนี้ มันถึงขั้นทำให้จิตวิญญาณของพวกเขาเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวดที่ยากจะบรรยาย ในขณะที่ท้องฟ้ากำลังสั่นไหว เสียงฟ้าร้องคำรามก็พลันดังขึ้น ในขณะที่กลิ่นอายทำลายล้าง ได้แผ่ปกคลุมไปทั่วพื้นที่ จากนั้นชั่วครู่ต่อมา เสียงฟ้าร้องก็พลันดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่วังน้ำวนขนาดใหญ่จะค่อยๆจางหายไป พร้อมกับกลิ่นอายทำลายล้างอันน่าสะพรึง ก็ค่อยๆจางหายไปเช่นเดียวกัน ในขณะที่หลินเทียนได้ลืมตาขึ้น พร้อมกับมีประกายแสงจางๆว่าผ่าน แต่ในขณะเดียวกันกับมีเหงื่อเย็นปรากฏทั่วทั้งหน้าผากของเขา ดูเหมือนข้าจะลืมคิดถึงเรื่องนี้ เขาได้พึมพำกับตัวเอง